มันเป็นซีรีส์แห่งความบันเทิงจริงๆค่ะทุกคนตามไปดูด้วยนะคะ โอ้ยบ้าบอเรื่องอะไรจะมีผู้ชายน่ารักอยู่ในเรื่องด้วยกันถึงสี่คนนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่มีผู้ชายน่ารักอยู่ในเรื่อง รวมกันถึง สี่ คนกับซีรีส์จีนเรื่องนี้ค่ะ ห้าดรุณแห่งฉางอัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความน่ารักจากทั้ง สี่ คนไปกันเลย ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของเสิ่นอีอี หญิงสาวที่มีความช่ำชองในการทำอาหารมากกว่าการเขียนหนังสือหรือว่าเย็บปักถักร้อย ที่เป็นเพื่อนและได้รับการอุปการะนะคะ จากครอบครัวของเสิ่นเตี้ยนอี แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งเสิ่นเตี้ยนอีก็ได้เสียชีวิตลง ท่ามกลางการแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าค่ะ และเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณและสานฝันให้กับเสิ่นเตี้ยนอีเพื่อนผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ อีอีจึงได้กระทำการนะคะ ยอมสละพีชีพปลอมตัวเป็นเสิ่นเตี้ยนอี เข้าพิธีแต่งงานแทนแล้วก็ย้ายไปอยู่ฉางอัน และก็ตามหาครอบครัวที่แท้จริงให้กับเสิ่นเตี้ยนอีค่ะ ขอแอบกระซิบนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยเสิ่นเตี้ยนอีอ่ะก็ไม่ใช่ลูกหลานตระกูลเซินเหมือนกันนะคะ ได้รับการอุปการะมาเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งคุณชายที่อีอีหลังจากปลอมตัวเป็นเสิ่นเตี้ยนอีแล้วต้องไปแต่งงานด้วยเนี่ย ก็คือคุณชายถังนั่นเองนะคะ หรือว่าถังจุนฮ่านั่นเอง เป็นตัวละครที่น่ารักมาก แอบหลงรักตัวละครตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ มีความสปอร์ตใจดี ไม่ได้อยู่กทมนะคะ อยู่ฉางอันนะคะ ยอมที่จะสอบเข้าสำนักซั่งอี้เพื่อช่วยอีอีนะคะ ในการตามหาครอบครัวเจ้าของหยกซื่อหนาน ซึ่งหยกซื่อหนานเนี่ยก็เป็นหยกที่ เหมือนติดตัวมากับเซินเตี้ยนอีนะคะ อีอีก็แบบว่าต้องการตามหาว่าเจ้าของหยกเนี่ยคือใครค่ะ คุณชายถังของเราก็อาสานะคะที่จะช่วยในการตามหาเจ้าของหยกนี้ค่ะ ซึ่งคุณชายถังของเรานะคะ ก็ได้วางแผนมาว่าถ้าสามารถสอบเข้าสำนักซั่งอี้ได้เนี่ย จะทำให้เจอแบบว่าทายาทจากตระกูลดังๆ แล้วก็ได้เจอจอมยุทธผู้มีความรู้กว้างขวางนะคะ ก็น่าจะทำให้การตามหาครอบครัวเจ้าของหยกซื่อหนาเนี่ยน่าจะตามหาได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยอีอีอ่ะเพียงเพื่อต้องการจะวางแผนนะคะ ให้การแต่งงานเนี่ย ยืดเวลาออกไปเท่านั้นเองนะคะ แต่กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อค่ะ เพราะว่าต้องปลอมปลอมเป็นชายแล้วเข้าไปสอบในสำนักซังอีร่วมกับคุณชายถังนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวความสนุกสนานอลหม่านก็เริ่มต้นขึ้น เมื่ออีอีต้องปลอมเป็นชายและสอบเข้าสำนักซังอีนั่นแหละค่ะ ก็ทำให้อีอีได้เจอสหายอีกหลายคนเลยค่ะ คนแรกที่อยากแนะนำก็คือเต้าหู้เหม็นหรือว่าหยานจื้ออัน หรือความจริงแล้วก็คือพระเอกของเรื่องนี้นะคะ ที่แอบเปิดตัวช้าไปนิดนึง แต่ว่าหลังจากนี้นะคะครองครึ่งเรื่องแน่นอนแล้วก็จะครองใจเพื่อนๆด้วยค่ะ หยางจื้ออันนะคะก็เป็นคนนิ่งๆ คูลๆสุขุมมาสอบเข้าสำนักซังอีเนี่ยก็เพื่อที่จะสืบข่าววงใน โดยที่หยางจื้ออันกับอีอีเนี่ยไม่ถูกกันมีความทะเลาะกันตั้งแต่นอกสำนักซังอีแล้วนะคะ แล้วพอสอบเข้ามาในสำนักซังอีเนี่ยสองคนเนี่ยได้นอนได้พักนะคะ ห้องเดียวกัน เรื่องราวความฟินความสนุกสนาน มันก็จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ หรือว่าทั้งสองคนเนี่ยจะทะเลาะตีกันตายไปก่อน ก็เพื่อนๆต้องไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อได้ในห้าดรุณแห่งฉางอันนะคะ สหายคนต่อมานะคะ ก็คือองค์ชายหลี่ซิ่นหยวน เป็นลูกขององค์หญิงในราชวงศ์ก่อน มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีตัวตนในราชสำนักนะคะ ก็เลยคิดว่ามาสอบเข้าสำนักซั่งอี้ดีกว่าจะได้เหมือนแบบเหมือนมีพื้นที่หายใจ เป็นคนเรียบร้อย แต่งชุดส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวๆนะคะ มีความเก่งคำนวณแล้วก็มีความสนใจในสายมูเตลูเป็นอย่างมากเลยละค่ะ สหายคนสุดท้ายนะคะที่ชื่อแอบอ่านยากเล็กน้อย ตูกูมู่เซี่ยนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ชายสายบู๊หล่อ เท่ใช้กระบี่แบบ อย่างเทพฉากเปิดตัวคือ ดูดีหล่อสุดๆ ตามไปดูด้วยนะคะ พอทั้งห้าคนมารวมแก๊งกันนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อแก๊งว่าห้าดรุณแห่งฉางอัน เรื่องราวความสนุกสนานอลหม่านมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปตามต่อด้วยมีความฮาความบันเทิงแน่นอน แล้วก็ฉากฟินๆระหว่างหยางจือกับอีอีมันก็เริ่มจะมีแล้วด้วยนะคะ ก็ไปตามต่อด้วยนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งห้าคนอ่ะมารวมแก๊งกันได้ยังไงจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ไหมอีอีจะตามหาครอบครัวเจ้าของหยกซื่อหนานได้หรือเปล่า หรือว่าถูกโปะโปงว่าตัวเองอ่ะเป็นหญิงซะก่อน เพื่อนๆก็ต้องไปตามลุ้นไปตามเชียร์ไปบันเทิงไปฮาไปฟินกันต่อได้ในห้าดรุณแห่งฉางอันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ porlyreview ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปเอาใจช่วยอีอีไม่ให้ถูกจับได้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย